สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สวัสดี สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ ก็สวัสดีวันที่ 11 สิงหา 2568 นะครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ บนช่องทาง YouTube นะครับ ก็คลิปล่าสุดก็ เป็นคลิป ออกมาปกป้องตัวเองนะครับ ก็ให้มันจบๆไปนะครับ วันนี้เรามาดูแนวทางฟุตบอลเราดีกว่านะครับ วันนี้ก็มีมาฝาก 2 คู่นะครับ เป็นฟุตบอลเดนมาร์กและก็ ฝรั่งเศสลีก 2 นะครับ เป็นฟุตบอลสูงแรกย้ำหลังของเราเหมือนเดิม เราไปเริ่มที่คู่แรกกันนะครับ เวลาเที่ยงคืนนะครับ โอเดนเซ่ BK พบกับ แดนเดอร์ FC นะครับ คู่นี้ก็แดนเดอร์เปิดต่อมาที่ 0.25 สูงที่ 3 ลูกนะครับ ราคาพูก็ ตรงตามเรทนะครับ พูเสมอ ก็ถือว่า ตรงนะครับ จ่ายที่ 3.66 สถิติ 5 นัดหลังสุดนะครับ ส่วนมากก็จะออกไปที่สูงแรกหมดทั้ง 2 คู่นะครับ ทั้ง 2 ทีมนะครับ หลังจากผมไปเช็คมา 5 นัดหลังสุดส่วนมากก็จะ ออกสูงแรกอย่างน้อยก็ 4 นัดแล้วครับ อีก 1 นัดก็ย้ำหลังหรือ จบ 0-0 ไม่มีสกอร์นะครับ ก็เป็นฟุตบอลที่น่าลงทุนอีก 1 คู่นะครับ ในฟุตบอลสกอร์สูงแรกของเรานะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับ เวลา 01:45 นะครับ อาเมียงพบกับแรงนะครับ คู่นี้แรงเปิดต่อมาที่ 0.75 สูง2ลูกครึ่งควบ3นะครับ ราคาพูทีมต่อจ่ายที่ 1.69 ราคาพูเสมอจ่ายที่ 3.80 คู่นี้ก็ใกล้เคียงเหรียญราคานะครับ มันอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ สถิติก็เหมือนกันนะครับ 5 นัดหลังสุด ก็อย่างน้อยก็ออกสูงแรกไป 3 นัดหรือ 4 นัดนะครับ นอกนั้นก็มีย้ำหลังแล้วก็มี 1 ประตูในครึ่งเวลาหลังนะครับ ก็ถือว่าเป็นฟุตบอลอีก 1 คู่ที่น่าลงทุนนะครับ ในฟุตบอลสกอร์สูงแรกของเรานะครับ ลงทุนที่ 1 ลูกหรือ 0.75 ลงมานะครับ เราจะไม่ลงทุนที่ 1.25 นะครับ เพราะว่ายิง 1 ลูกยังไงก็หูขาดหูแหว่งนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ 2 คู่วันนี้ฟุตบอลน่าลงทุนใน สายสกอร์นะครับ ถ้ายิงไวเราก็ปล่อยผ่านนะครับ ฟุตบอลมีมากมายนะครับ ไม่ต้องไปตามย้ำมันนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มานะครับ กลุ่มผมเข้าฟรีนะครับ ขอแค่แอดไลน์มาหาผม เดี๋ยวผมก็ดึงเข้ากลุ่มนะครับ แต่ผมจะไม่ทิ้งลิงก์ เข้ากลุ่มฟรีฟรีด้านล่างนะครับ เพราะว่า พวก ไลน์ปลอมมาเยอะนะครับ มิจฉาชีพก็เยอะนะครับ เข้าไปในกลุ่มแล้วก็ ไปโยนลิงก์มั่วซั่วนะครับ ก็ฝากไว้เลยนะครับ แนวทางวันนี้ 2 คู่ เข้าฟรีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์168 TKK ทักมาหาผมได้เลย เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มทันทีนะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ